โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาดูรีวิวขั้นใหม่นะครับโอเคไปดูกันเลย นี่ กดให้ดูทีละอัน ชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นชุดผู้หญิงนะครับผม ระเบิดครับ กล่องดวงใจนะครับ ก็ นี่ครับแล้วก็ชิ้นส่วนปกิตัน กระเป๋าครับเท่ ก็สีกันสูงของสายเต็มก็จะเป็นชุดผู้ชาย และของสายฟรีก็จะเป็นชิ้นส่วน เติบโตนะครับ โอเคก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย